วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเดินทางมาถึงรอบเซมิไฟนอลแล้วมาดูว่าในปีนี้ทีมไหนมีโอกาสมากที่สุดที่จะคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพเราคิดว่า เอฟ ไอ วี บี นะครับก็คงชื่นชอบประเทศไทยในการจัดแข่งขันรวมทั้งแฟนคลับวอลเลย์บอลนะครับที่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะไปดู เพราะก่อนหน้านี้ไทยก็เคยเป็นเจ้าภาพทั้งตั้งแต่สมัยเวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับรอบไฟนอลก็เคยเป็นมาแล้ว แล้วก็มาสมัย วี เอ็น แอล เราก็ได้เป็นเจ้าภาพจนมาถึงปีนี้ก็ได้เป็น เจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรายการนี้นะครับก็จะให้สิทธิ์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทั่วโลกนะครับมาแข่งขันทั้งหมด สามสิบสอง ทีม โดยคัดมาทั้งหมดจาก ห้า ทวีป ก็ถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือของโลกจริงๆ และผลงานสาวไทยก็แข่งจบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้อันดับที่ สิบสาม จากทั้งหมด สามสิบสอง ทีม ถ้าดูอันดับโลกก่อนหน้าที่จะแข่งรายการชิงแชมป์โลกนะครับ ไทยอยู่อันดับโลก ยี่สิบ นะครับ แล้วพอแข่งจบทัวร์นาเมนต์นี้แล้วสลับไทยนะครับ จบแล้วก็คืออยู่อันดับโลกที่ สิบแปด แต่ผลงานที่ออกมาได้ก็คืออันดับที่ สิบสาม นะครับ เมื่อเทียบกับอันดับโลกแล้วก็ถือว่าสาวไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าสอบผ่านแล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่าอันดับโลก ก็ถือว่ายินดีกับสาวไทยอ่ะมาดูต่อดีกว่าว่าหลังจากที่จบรอบเซมิไฟนอลแล้วยังเหลือทีมไหนบ้างที่อยู่ในเส้นทางของการคว้าแชมป์โลกปีนี้ อีกทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีญี่ปุ่นนะครับ ตัวแทนหนึ่งเดียวจากเอเชียที่เหลืออยู่ แล้วก็ตุรกีนะครับก็เป็นทีมยุโรป ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ยุโรปเหมือนกันครับ อิตาลีนะครับก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับบราซิล โดยใน สอง วันที่เหลือในการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นรอบเซมิไฟนอลนะครับ คู่แรกที่แข่งก็จะเป็น ญี่ปุ่นจะเจอกับตุรกี ก็ถือว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ ญี่ปุ่นแน่นอนมีความเหนียวมากๆ ระบบทีมก็ถือว่าเป็นทีมที่มีระบบทีมที่ดีที่สุดในโลกทีมหนึ่ง ส่วนเกมรุกนะครับก็ถือว่ามีความหลากหลายนะครับ อาจจะไม่หนักเท่ากับทีมอื่น แต่ว่ามีความรวดเร็ว หัวเสาของญี่ปุ่นก็คงจะเป็นมายูอิชิคาวะเหมือนเดิม ไขว้กับ โยชิโน่นะครับ ซึ่งเป็นดาวรุ่งคนใหม่ ก็มีบอลมีหลังก็คงเป็นวาดะที่เป็นตัวทำสกอร์หลักของญี่ปุ่นในปีนี้ ญี่ปุ่นอาจจะไม่หนักนะครับ แต่ความเหนียวของญี่ปุ่นก็คือคงเป็นฝ่ายตั้งรับ เกมรุกจากตุรกี แล้วก็สวนกลับด้วยความรวดเร็ว ก็จะเจอกับตุรกีนะครับ แน่นอนตุรกีก็ถือว่าเป็นทีมที่มีซูเปอร์สตาร์ตัวทำแต้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวากัสนะครับ หรือว่าจะเป็นคาราคูส ส่วนหัวเสาก็คงเป็นบาลาดินนะครับ ตอนนี้คาราคูสเมื่อก่อนนะครับ เขาเล่นตำแหน่งมีหลังนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่วากัสมานะครับ ตำแหน่งนี้ก็ถูกยกให้เป็นของวากัสโดยถาวรแล้ว คาราคูสเลยได้มาเล่นตำแหน่งหัวเสา ตำแหน่งหัวเสาของคาราคูสนะครับ นั่นหมายความว่าเขาต้องทำหน้าที่มากกว่าตบ ก็คือต้องทำหน้าที่เปิดบอลแรก จะทำให้หลายๆเกมที่ผ่านมาของตุรกีนะครับ ก็จะมีความอึดอัดนะครับ เวลาที่คาราคูสนะครับ เขาไม่สามารถที่จะเปิดบอลแรกได้ ก็จะทำให้รุกไม่ได้ แล้วก็ทำให้ระบบทีมก็จะรวนๆไป ดังนั้นเกมที่จะเกิดขึ้นระหว่างตุรกีกับญี่ปุ่นนะครับ จึงเป็นการวัดว่าญี่ปุ่นจะสามารถ เสิร์ฟได้ดีขนาดไหนเพื่อกดดันคาราคูด ถ้าเสิร์ฟไม่ดีจนตุรกีเปิดบอลไม่ได้นะครับ ก็จะมีโอกาสทำแต้ม แต่ถ้าเสิร์ฟดีมากๆนะครับ ตุรกีสามารถเปิดบอลพอได้นะครับ ตุรกีก็คงเลือกที่จะจ่ายให้กับวากัสคนเดียว ญี่ปุ่นคงต้องตั้งเกมรับดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกแล้วก็การรับลูกตบ แม้ว่าลูกตบของวากัสจะรับยากนะครับ แต่ถ้าญี่ปุ่นรับได้ ก็มีโอกาสที่จะโต้กลับเป็นคะแนนได้เช่นกัน แต่ถามว่าในโลกนี้นะครับ ถ้าจะมีทีมไหนที่สามารถรับลูกตบวากัสได้ดีที่สุดก็คงเป็นญี่ปุ่นนี่แหละครับ ทีมที่เหนียวที่สุด แล้วก็ทีมที่เกมรับที่ดีที่สุด ถ้าจะบอกว่าผลของคู่นี้ใครจะมีโอกาสชนะนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวแปรหลักหลาย ๆ อย่างครับ ของตุรกีถ้าจะชนะได้นะครับ องค์ประกอบหลักอื่นต้องมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาราคูดนะครับ ต้องไม่งอแงในวันแข่งรอบรองชนะเลิศ องค์ประกอบอื่นของตุรกีนะครับ ก็ต้องสามารถดึงบล็อกออกจากวากัสแล้วก็คาราคูดได้ ซึ่งบอลเร็วของตุรกีตอนนี้ก็จะเป็นเอดานะครับ ก็จะเป็นคนตัวเก๋าของตุรกี กับอีกคนหนึ่งก็คือเป็นกูเนสคนสวย เราดูว่าองค์ประกอบอื่นของตุรกีจะสามารถดึงบล็อกเพื่อเปิดโอกาสให้วากัสทำแต้มได้หรือเปล่า น่าจะเป็น key ที่ตุรกีจะชนะได้ ส่วนญี่ปุ่นนะครับ ตัวเล็กกว่าก็ต้องอาศัยความเร็วแล้วก็การโต้กลับอย่างรวดเร็วตามสไตล์ของญี่ปุ่น key ที่สำคัญของญี่ปุ่นก็คือความอดทนนะครับที่จะสามารถเล่นกับเกมรุกของตุรกีได้ดีแค่ไหน ถ้าญี่ปุ่นสามารถ ต้านเกมรุกได้ดี โต้กลับได้ แล้วก็สามารถดึงไปถึงเกม ห้า โอกาสที่ญี่ปุ่นจะ ได้เข้าชิงในชิงแชมป์โลกปีนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าดูผลงานทั้งสองทีมที่เจอกันล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นรายการ วี แอล สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้เอง ซึ่งในแมตช์นั้นญี่ปุ่นนะครับเป็นฝ่ายที่เอาชนะตุรกีได้ สามต่อสอง เกม ดังนั้นถามว่าเชียร์ใครก็คงเชียร์ญี่ปุ่น แต่ถามว่าพอมาถึงรอบ น็อกเอาท์รอบสำคัญแบบนี้ครับ ทีมที่มีเกมรุกนะครับ น่าจะมีโอกาสปิดเกมได้มากกว่าทีมที่มีเกมรับ ดังนั้นทายว่าใครจะชนะคงเป็นตุรกี ที่จะได้ชิงในปีนี้ มาอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นทีมจากยุโรปกับทีมฝั่งอเมริกาใต้นะครับ แน่นอนครับฝั่งยุโรปก็จะเป็นอิตาลีนะครับ ทีมที่ถือว่าตัวนี้ อาจจะเข้าขั้นคำว่าไร้เทียมทานก็ว่าได้ อิตาลีนะครับ ตั้งแต่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ในปีที่ผ่านมานะครับ ไม่แน่ใจว่ารอบ final หรือเปล่านะครับ อิตาลี ไม่แพ้ใครเลยนะครับ มา สามสิบสอง แมตช์แล้ว ถือว่าสุดยอดมากๆ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ได้แชมป์นะครับ แล้วก็มาต่อด้วยแชมป์โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ยาวมาจนถึง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า อิตาลีได้มา สาม แชมป์ใหญ่ๆนะ ว่าเป็นสุดยอดทีมของปีนี้จริงๆ ดูตัวผู้เล่นของอิตาลีนะครับ จะพบว่าแบบหกผู้เล่นหลักของอิตาลี ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆ ปรากฏว่าเป็นหกคูณสอง เพราะว่าตัวสำรองของอิตาลีก็สามารถทดแทนตัวจริงได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นนะครับในตำแหน่งมีหลังแน่นอนว่าคนที่เป็นกำลังหลักของอิตาลีในการทำแต้มก็คือ อีโกนู ถือว่าเป็นคนที่มีประสิทธิภาพเกมรุกที่ อาจจะดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะตอนนี้เมื่อไหนที่อีโกนูนะครับฟอร์มไม่มา อิตาลีก็ยังมีแอนโทโบวานะครับดาวรุ่งที่ส่วนสูงถึง สอง เมตรกว่า ก็สามารถทดแทนได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นอิตาลีก็ถือว่าเป็นทีมที่แกร่งที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้มาดูที่บราซิลนะครับ บราซิลนะครับเป็นทีมที่เรียกได้ว่าคงเส้นคงวามากที่สุดทีมหนึ่ง ทีมอื่นนะครับ เวลาที่ตัวหลัก เลิกเล่นนะครับ หรือว่ามีอาการบาดเจ็บอันดับโลกก็จะหล่นไปเยอะ บราซิลเป็นทีมที่รอยต่อระหว่างเจนถือว่าทำได้ดีมากๆ แต่ปีนี้นะครับโฉมหน้าผู้เล่นที่เปลี่ยนหลักๆที่สุดของบราซิล ก็น่าจะเป็นตำแหน่ง middle blocker หรือว่าตัวบล็อก ก็เป็นเด็กในทีมที่ โรเบโตนะครับแบกไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลงมาปีนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักก็ถือว่าทำได้ดี แต่ถ้ามาดูว่ามาเจอกับอิตาลีครับ ตัว middle blocker จะสามารถเอาลูกตบของอีโกนูอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นซิลล่านะครับ ตัวเก๋าที่มีความรวดเร็วในการลุกสูง ก็น้องใหม่อย่าง นาวินี่ก็ถือว่า เป็นเกมลุกที่ดีมากๆ ดังนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักสำหรับ บราซิลจริงๆ ที่จะสามารถต้านเกมบุกของอิตาลีอยู่ยังไง ในทางกลับกันนะครับ อิตาลีเมื่อมองในเกมรับที่ต้องเจอกับบอลลุกของบราซิล เป็นดาเนซี่นะครับ ตัวเก่าของอิตาลี อีกคนหนึ่งก็จะเป็นซาลาฟา คนนี้ ถือว่าบล็อกดีมากๆทั้งสองคน ดังนั้นเป็นงานหนักของบราซิลแน่ๆนะครับ ที่ต้องเจอกับอิตาลี แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะชนะได้หรือเปล่าก็ยังมีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเสียงเชียร์ของคนไทยนี่แหละ จะทำให้กาบี้มีแรงฮึดนะครับ ในการที่จะทำแต้มได้สำเร็จก็ถือว่า น่าจะมีส่วนเหมือนกันนะครับสำหรับทีมบราซิล แต่ถ้าถามว่าทีมไหนนะครับในสองทีมนี้มีโอกาสที่ชนะมากกว่า ก็ต้องตอบ ว่าเป็นอิตาลีในชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกจริงๆแต่ก็ต้องดูในรายละเอียดเกมอีกทีว่าบราซิลนะครับจะสามารถทำให้อิตาลีเกิดข้อผิดพลาดได้หรือเปล่า เพราะว่าบราซิลเองก็ถือว่าเป็นทีมที่เหนียวมากๆ ก็รับลูกตบทีมหนักๆได้เหมือนกัน ส่วนอิตาลีก็คงเป็นอีโกนูนะครับ น่าจะเป็นตัวทำแต้มหลักของอิตาลีในนัดนี้นั้นนะครับทายนะครับว่าสองทีมสุดท้ายนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ น่าจะเป็นทีมตุรกีแล้วก็ทีมอิตาลี ถ้าวัดในฝีมือในปีนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าทั้งสี่ทีมนี้อิตาลีเป็นทีมที่แกร่งที่สุดในโลกจริงๆณเวลานี้ เหมือนเป็นทีมที่เกิดใหม่นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เขาคัดโอลิมปิกไม่ผ่านในรอบแรก แล้วก็มีการเปลี่ยนโค้ชนะครับจาก มาเซตินะครับ เป็นโค้ชคนปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่สามารถรวมทีมอิตาลีได้ดีมากๆนะครับ เป็นเหมือนขวัญกำลังใจของอิตาลีทำให้อีโกนูก็กลับมา top form แล้วก็มีแอนโทโบวามาเสริมทัพอีก แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆของอิตาลีถือว่าพร้อมจริงๆ ใครที่ดูถ่ายทอดสดนะครับ ก็ดูได้ที่ทางแอป วี บี ที วี นะครับ หรือว่าทางทีวีก็จะเป็น พี วี ที วี ส่วนใครมีบัตรนะครับ ก็ถือว่าต้องไปดูให้ได้นะครับ แมตช์สำคัญที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพขนาดนี้ ไปส่งเสียงเชียร์ทุกทีมนะครับ ให้ดังๆสมกับที่ไทย เป็นเมืองหลวงของวอลเลย์บอลแล้วกันครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนนะครับในสี่ทีมนี้ที่จะคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า พิมพ์มาเลยครับ